คุณค่าในวันนี้ ขอเสียงปรบมือนะครับเป็นเกียรติให้กับท่านอาจารย์มานิตนิเวศสินครับ
Thank you very much to our expert who explained all the paintings here, Ajahn Manit Nivetsin. And next we would like to give the stage to the celebrity.
สำหรับ ค่ะน้องดิวเดอะสตาร์นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ
น้องดิวเดอะสตาร์ค่ะ
เดี๋ยวจะมาอธิบายถึงภาพครับ He'll come up and
สวัสดีครับ
จริงๆผมว่าประมูลตัวน้องดิวดีไหมครับ
น้องดิวครับ3ภาพเลยเหรอครับ
ใช่ครับสามภาพเลยครับเราเน้นปริมาณครับ ครับ ก็ของ
น้องดิวอยากจะอธิบายอะไรไหมคะ
เห็นพี่เขาบอกว่าของพี่ดุ๊กเป็นยาสระผม all in one ของผมขออนุญาตเป็นเครื่องบำรุงผิวหน้าแล้วกันนะครับมีหลายตัวหน่อย
ต้องใช้ตาม
ครับ
step เหรอจ๊ะ
ใช่ครับตาม step ครับ
ขอเริ่มที่ใต้ตาก่อนฮะ
ก็ ครับ ใต้ตาเป็นภาพนู้นครับใต้ตาครับ
อ๋อโอเคฮะ
ครับ
ฮะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยพอ อันนี้ผมจะได้โจทย์ก่อนได้โจทย์ว่า ภาพประมูลของงาน HIV-NAT ตรงนี้ผมก็เลยนึกถึงว่าถ้าเกิด ผู้ติดเชื้อ HIV เนี่ยผมนึกถึงดอกกุหลาบสีเหลือง เพราะอะไรไม่รู้ผมเป็นมโนภาพของผมนึกถึงดอกกุหลาบสีเหลือง แล้วผมก็อยากจะแทนผู้ป่วย HIV เป็นดอกกุหลาบสีเหลืองเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบสีไหนเนี่ยเขาแค่ต่างสีกันแต่ยังไงเขาก็เป็นดอกไม้และเขายังมีความสวยงามและมีคุณค่าในสังคมอยู่
ค่ะ
ส่วนเรื่องเราเน้นปริมาณคุณภาพมองข้ามไปแล้วกันนะครับ
ทรงคุณค่ามากจริงๆน้องครับใต้ตาของน้องนี่ดูมีคุณค่ามาก
ครับ ครับผมพอใช้ใต้ตาเสร็จเราต่อด้วยอะไรนะฮะ
นะฮะ อันนี้บำรุงก่อนนะ night cream night cream
มอยเจอไรเซอร์ครับผมนะฮะ
โอเค และอันสุดท้ายครับ
อันสุดท้ายอันนี้มาร์คทั้งหน้าก่อนนอนเลยครับ
กันแดดนิดหนึ่ง โอเคฮะสามภาพนี้จะขายพร้อมกันหรือว่าทีละภาพว่ามา
ซื้อตอนนี้เราแถม2ภาพให้เลยครับ
ยิ่งกว่าแอปโดมิไนเซอร์อีกนะน้อง
ใช่ครับผมตอนนี้ซาร่าไม่ต้องก๊อปดูเอียงครับ
โอเค เราเริ่มต้นตกลงอย่างนี้ใช่ไหมซื้อหนึ่งแถมสองทันที
ยังไง
ซื้อหนึ่งแถมสองเลยครับ
หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราตั้งราคาเริ่มต้นนิดนึง
เริ่มต้นจริงๆเนี่ยผมชอบเลข 5ขอเริ่มต้นที่
ครับ
5,000 แล้วกันครับ
5,000 บาทครับ
5,000 บาท ประมูลหนึ่งได้ถึง 3
5,000 บาท
ที่โหดนี่แพงไปใช่ไหมครับ
ภาพ
ว่ายังไงครับ
ไม่ทอนนะคะไม่ทอนเริ่มที่ 5,000 บาท
5,000 ได้ถึง3อย่าลืมมีทั้งใต้ตามีทั้งมอยเจอไรเซอร์มาแล้วครับหมายเลข8คุณภรรยามา แฟนคลับอย่ายอมแพ้ครับ แฟนคลับอย่ายอมแพ้ครับตอนนี้ 5,000 บาทเป็นที่คุณตาปัญญานะครับ 5,000 บาทครับแฟนคลับว่ายังไงครับ
แล้วแต่เลยนะคะให้ราคาได้เลยนะคะ
มาแล้วครับ 10,000 บาท
โอ้
10,000 บาทครับผม
Sunshine Roses นะคะมี 1 2 3
ผมขออนุญาตไปอยู่ตรงแฟนคลับดีกว่าพี่ตาครับปัดราคาให้ผมนิดนึงดี
ที่กำลังจะ สาดส่องลงมาครับผมเหมือนกับว่าให้ความหวังแก
แสงที่ให้ความหวังแก่ผู้ป่วยใช่ไหมคะ
่ ใช่ครับถูกต้องนะแล้วก็สามารถ
มีใครสู้ไหม
เป็นความสุขแก่คุณผู้ชมที่ชมภาพได้ด้วยครับ
15,000 บาทครับ
15,000 บาทค่ะ
พี่เมียเมื่อกี้หมื่นป้าติ๊กบอกว่า 15,000 ครับน้องดิวจำชื่อไว้ดีๆครับ
15,000
ว่ายังไงครับแฟนคลับว่าไงครับ 20,000 ผมว่าน่ารักมากตรงแฟนคลับปั่นกันเองเนี่ยแหละ 20,000 ว่าไงผมเรียงแถวเลยผมเรียงแถวเลยว่ามา 20,000 ว่าไงครับ 25,000
25,000 แล้วนะคะตอนนี้
หมา อยากมีแฟนคลับแบบนี้จังเลยอ่ะชี้เรียงตัวมาทีละ 5,000 5,000 เงี้ย
ครับ
25,000 ครับทางนี้ว่าไงครับอันนี้ไม่ใช่เอาอันนี้เอียงเลยบอกว่าขอเป็นแฟนคลับพี่ดุ๊กไปก่อนแล้วกันนะโอเค ตอนนี้ครับทางนี้บอกว่ารำคาญพี่ดุ๊กพูดมาก
ใช่ไหมคะ
30,000 ไปเลย
30,000
30,000 ครับ
ขอบคุณครับ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ 30,000 ครับตอนนี้ 30,000 ทางด้านนี้ว่ายังไงทางด้านนี้ว่ายังไงยังเหรอ 30,000 30,000 30,000 พี่ตาช่วยปั่นราคาหน่อยแฟนคลับบอก
มีมาทางพี่ตาด้วยนะคะพี่ตาตอบโต้ไปนิดก็ได้ค่ะ
หน้าเหวอนิดนึง
พี่ตา เกรงใจพี่ตาบอกเกรงใจ 30,000 บาทครั้งที่หนึ่ง ดิวพอใจยังลูก
ได้ครับตั้งราคาแค่ลูกที่บ้านด้วยครับ
เอาละครับ 30,000 บาทครั้งที่สอง
นี่เป็นเงินที่เราจะร่วมกันทำบุญนะคะ
ใช่ครับผม
ซื้อภาพน้องก็เหมือนได้ทำบุญด้วยกันชาติหน้าก็เกิดมาเป็นแฟนคลับกันอีกนะคะ
หรือถ้าเกิดใครจ่ายมากกว่านี้ชาติหน้าเกิดเป็นศิลปินแล้วน้องไปเป็นแฟนคลับ
ใช่ ชาติหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นเดอะสตาร์กันบ้างดิวเอ้ยดิวก็ต้องไปประมูลอย่างนี้นะ
ตอนนี้ได้เดี๋ยวชลายกมือแล้วครับ
<laughs>
เท่าไหร่คะ
มาเลยเดี๋ยวชลาว่ายังไง 35,000
35,000น่ารักมากเลยนะคะ
35,000นะครับไม่ชลาแล้วล่ะใจวัยรุ่นใจสู้ขนาดนี้ 35,000 ครั้งที่หนึ่ง พอแล้วสิ่งที่บอกพอแล้ว 35,000 ครั้งที่สอง
40,000
สี่คนช่วยยืนขึ้นนิดหนึ่งนะครับหนึ่ง
40,000
สี่คนยืนขึ้นก่อน ช่วยยืนหน่อยช่วยยืนหน่อย นิดนึงครับได้โปรดเถอะไหนๆมาแล้วร่วมสนุกกันยืนนิดนึงครับสี่คนก็จะแชร์กันคนละหมื่นเป็น40,000 40,000 บาทครับ
ขออนุญาตเลยแล้วกัน
เอาแล้วนะผมจบแล้วนะเพื่อเป็นธรรมเนียมผมจะนับ3นะครับ 40,000 ครั้งที่1
หรือว่ามีใครจะไปโปะกับเขาแล้วเป็น 42,000 อะไรเงี้ย
40,000 ครั้งที่2 40,000 ครั้งที่3ครับ
ขอบคุณมากนะคะ โอ้แฟนคลับน่ารักมาก
เอาละครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรครับอย่าเพิ่งไปไหนคุณดิวเพราะว่าจะต้องขอกราบเรียนเชิญทั้งสี่ท่านขึ้นรับภาพเลยครับขึ้นรับภาพด้านบนครับ
เชิญเลยค่ะเชิญทั้งสี่ท่านเลยนะคะ
ขึ้นรับภาพเลยครับ ท่านหนึ่งก็ได้ตัวแทนท่านหนึ่ง
ครับผม ตอนนี้
นี่แหละครับมา ไม่เป็นไรสวยครับ
อ้าวขอเชิญ
นี่บอกว่าตัวเองไม่สวยจ่ายต้อง40,000สวยเด้งเลยอ่ะ มาผมพาไป
ขอตัวแทนที่เด็กที่สุดสวยที่สุดเลยนะคะ
นะ
แขกนะ
จิตใจงดงามขนาดนี้งดงามเช่นกันครับผม
วันนี้
เอาละครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
เชิญเลยนะครับ มีความสุขด้วยกันครับเราได้ช่วยเหลือผู้ที่ ป่วยนะครับแล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แบบนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับนอกจากความสุขในวันนี้แล้วนะครับเชื่อว่าผู้ป่วยเองก็คงจะร่วมอนุโมทนากับพวกเราทุกคนครับ เห็นไหมล่ะบอกให้ขึ้นมาไม่ขึ้น เอาละครับ
เอาละค่ะเป็นตัวแทนนะคะ มีไหม
มีตกลงรับภาพเดียวเหรอฮะผมจะได้ขายต่ออีกสองภาพ
ไม่เขาบอกว่าของเขา10,000เขาเอาไปภาพแล้ว
อ๋อโอเคผู้รับผิดชอบท่านต่อมาเชิญครับ ผู้รับผิดชอบแต่ละท่านนะฮะสี่ท่านคนละหมื่นนะฮะพี่ตาเป็นพยานนะฮะ
ค่ะเชิญค่ะ
น่ารักเชียว
นะคะ
ครับผม ขอบคุณครับน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
มีแอบคุยกันจุ๊บจิ๊บด้วยนะคะ
ถูกเขา
เอาคนต่อไป
เดี๋ยวเราให้พี่สัก 2,000 เนี่ยเขาเข้ามา
ได้ แต่ไม่แล้วดิวก็บอกว่าพี่ผมไม่มีตังค์ทอนเลยวันนี้
ถูกต้องเอาละครับอีกมาแล้วครับอีกหนึ่งภาพครับ
อย่าเล่นนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
น่ารักทีเดียวครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณแฟนคลับน้องดิวยังนะครับรู้สึกว่ายังมีของน้องอีกสองท่านใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับเป็นตัวแทนแล้วกันครับเป็นตัวแทน
โอเค
ได้ค่ะมีจากเพื่อนๆมาอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าพวกเราทั้ง3คนเนี่ยไม่ใช่คนที่ เก่งในด้านการวาดรูปนักนะฮะไม่เก่งเลยดีกว่าครับผมแต่ว่ามาด้วยใจจริงๆคืออยากจะบอกว่าเป็นสิ่งที่เราพอทำได้คือเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนเล็กๆของสังคมที่พอจะช่วยได้เท่านั้นเองครับ
มาด้วยใจมาด้วยใจ ครับผม
ค่ะภาพต่อไปนี้เป็นภาพของน้องรุจเดอะสตาร์ใช่ไหมคะ
ครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งไอ้ที่ผมวาดน่ารักแล้วนะ เห็นของคุณรุตแล้วผมงอนเลย จะมาแข่งน่ารักอะไรกันขนาดนี้แล้วครับของคุณรุตเป็นรูปอะไรเอ่ย
เป็นรูปหนูครับพี่เขาบอกว่ามี concept ครับ
คือ
ค่ะ
concept คือเป็นนางฟ้าหนูมาให้พรทุกคนครับ
โอ้โหนางฟ้าหนูนะฮะ
ครับนางฟ้าหนูครับ
ครับผมใครอยากรับพรจากนางฟ้าหนูเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่ขอเป็น standard เท่ากันแล้วกันนะครับเริ่มที่ 5,000 ครับ
เริ่มที่ 5,000 ครับ
5,000 บาทนะคะหมายเลข 111 ค่ะ
หมายเลข111 ครับ โอ้โห111
111 5,000 บาทค่ะสำหรับภาพของรุจเดอะสตาร์นะคะที่ชื่อว่าหนูนางฟ้าค่ะ
111 5,000 ครับ ครับผมตอนนี้ไม่มีท่านผู้มีเกียรติชาวต่างชาติเหลืออยู่แล้วไม่งั้นจะให้คุณเม่นขึ้นมาเผื่อจะภาพคุณรู้จะไปเข้า
ครับ
museum เหมือนของผมนะฮะ เอาละครับ 5,000 ครับ 5,000 บาทแฟนคลับว่าอย่างไร 7,000 แล้วครับ
7,000 บาทค่ะ
7,000 บาทครับ 7,000 บาทว่ายังไงครับ
พอแล้วเหรอ 7,000
สงสัยผมต้องลงไปอีกแล้วล่ะ
คุณรุกเอาไมค์ให้เขาพูดกันทีละคนเลยก็ได้นะ
ตรงไหน 7,000
ตอนนี้อยู่ที่ 7,000 แล้วคนไหนคะยกมือนิดนึงค่ะ
เอาละครับ 7,000 บาทนะครับ
แถวหลังนะคะ 7,000 บาท
พี่รุธบีวีมาบอกว่าใครทำบุญด้วยขอให้สวยขึ้นสวยขึ้น
ชื่อ
นั
ครับ
อะไรนะครับ
่น
คุณท็อฟฟี่ จำไว้นะคุณท็อฟฟี่ 7,000 นะครับ
7,000 ครับ
เอาละครับทางนี้ละครับ
นี่ค่ะ
อ๋ออันนี้ทาง SINGTO
พี่เสื้อ
เขากำลังนับเงินอยู่ไงทาง SINGTO กำลังนับเงินอยู่ว่ายังไง
ลูกพี่เสื้อเขียว
ทางด้านนี้
8,000 บาท
ดัง 8,000 บาทครับ
8,000 บาทค่ะ
อันไหนเป็นแฟนคลับรุดยกมือหน่อยซิว่ามีใครบ้าง ทุกคนเอามือซุกหมดเลยนะฮะ วันนี้ของงดเป็นแฟนคลับอย่างนี้เหรอ ว่าไงว่าไงครับ
ได้อีกได้อีกได้อีก
โอ้โหผมชอบอะเขาซุบซิบซุบซิบกันจริงๆแล้วพวกเดียวกันหมดเลย
คุณ
อยู่บ้านเดียวกันหมดเลย
รุคะ
ฮะ
รุทเนี่ยเขาไม่ได้มาเองวันนี้แต่เขาก็ส่งเสียงและส่งภาพมาด้วย
ฮะ จริงหรือเปล่า
เพื่อแฟนคลับเลยนะคะเอาเรามาชมกันนะคะ
สวัสดีครับรุจเดอะสตาร์นะครับผมวันนี้นะครับรุจก็ได้บริจาคภาพนะครับภาพวาดของตัวเองนะครับให้กับทาง HIV-NAT นะครับศูนย์วิจัยโรคเอดส์นะครับของสภากาชาดไทยนะครับผมเพื่อเข้าร่วม ประมูลนะครับในงานที่ชื่อว่างานศิลป์สร้างฝันนะครับสานสายใยรวมน้ำใจสู่กองทุนยาครับผมและด้านนี่คือภาพนี้นั่นเองนะครับที่รุจ นำมา มอบให้กับทาง HIV-NAT นะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมต้องเป็นรูปหนูนะครับผมแล้วก็รูปหนูเนี่ยจะสื่อถึงอะไรนะครับจริงๆแล้ว ส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่ารุจเองนะครับเป็นคนที่เกิดปีหนู นะครับแล้วเราก็รู้สึกว่า ภาพของหนูที่เป็นคล้ายๆกับเป็นหนูนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันน่าจะเหมือนกับน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีนะครับแล้วก็เหมือนกับ สร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับซึ่งเขาอาจจะต้องการกำลังใจจากพวกเรานะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ ด้วยความที่ว่าฝีมือของตัวเองก็มีอยู่จำกัดนะครับก็เลยออกมาได้เท่านี้นะครับ <laughs> อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนะครับของ The Star นะครับของรุจนะครับหรือว่าของศิลปินหลายคนนะครับอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันนะครับมาร่วมงานนะครับแล้วก็ มาซื้อภาพนะครับหรือว่ามาร่วมบริจาคก็ได้นะครับหรือว่าจะมาประมูลภาพนะครับของศิลปินอย่างพวกเรานะครับก็มากันเยอะๆนะครับในวันที่ 19 นะครับมกราคมนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับผมเวลา 6:30 นนะครับถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับอย่าลืมมากันเยอะๆนะครับแล้วก็ เอาภาพกลับไปด้วยนะ นิ่งๆ
น่า
คุณรุจโกหกบอกถึง 2 ทุ่มครึ่งนี่ผมลากมา 3 ทุ่มแล้วรีบให้ราคามาด่วนเมื่อกี้ 8,000 นะครับ
เขาฝากแล้วเขาฝากแล้ว
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
สำหรับคนรักหนู
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับอะไรเนี่ยสู้กับตัวเอง ว่าไงครับทางนี้ 10,000 บาทครับ
10,000 บาท
10,000 บาทครับ 10,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
ข้างหน้านะคะข้างหน้าว่าไงคะ
เลทมาครึ่งชั่วโมงแล้วผมรีบนับแล้วนะฮะ 11,000 บาทครั้งที่หนึ่ง 13,000ครับ 13,000 ครับ
13,000 แล้วค่ะ13,000แล้วค่ะ
13,000ครั้งที่หนึ่งครับ 13,000ครั้งที่ สองครับ ทางนี้แบบว่าโอ้ยเร็วๆปวดฉี่ไหมฮะ
ทำไมคะ
ดูลุ้นมาก 12,000 บาทครั้งที่ ไม่ลดราคาเดี๋ยวผม 13,000 บาทถูกต้องไหม 13,000 บาทครั้งที่ สามครับผม
ยินดีด้วยนะคะ
ขึ้นรับเลยนะครับขึ้นรับเลยครับ
ภาพหนูนางฟ้านะคะของน้องรุจเดอะสตาร์นะคะอยู่ที่ราคา 13,000 บาทนะคะ ส่วนภาพสุดท้ายในงานวันนี้นะคะ จะเป็นของ SINGTO เดอะสตาร์นะคะ ตัวไม่มาจะส่งเสียงและส่งภาพมาเราไปดูกันนะคะ
สวัสดีครับผม SINGTO เดอะสตาร์นะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับนำรูปภาพวาดที่ผมวาดกับมือเองเลยนะครับผมมาร่วมกับ HIV-NAT นะครับศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยนะครับเพื่อร่วมไปประมูลในงานสร้างฝันสานสายใยรวมน้ำใจสู่กองทุนยาครับ ครับผมและในภาพนี้นะครับผมก็ได้ตั้งชื่อว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นนะครับผมก็เป็นภาพที่ผม วาดมาจากความรู้สึกที่อยากให้กำลังใจนะครับผู้ป่วยนะครับแล้วก็อยากให้มีกำลังใจมากๆเหมือนดวงอาทิตย์ในยามเช้านะครับเหมือนแสงอรุณที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้มืดแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สว่างดังนั้นเรายังมีความหวังที่จะต้องต่อสู้อยู่ต่อไปนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจให้มากๆนะครับ
ครับ คมจริงๆครับ
ศรัทธาแล้วก็อยากมาร่วมสมทบทุนนะครับ มาร่วมประมูลภาพของ SINGTO ก็มาได้นะครับ ในวันที่ 19 มกรานะครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ มากันเยอะๆนะครับ มารับบุญกันเยอะๆครับ แล้วก็อยากจะอวยพรด้วยนะครับอวยพรให้สำหรับผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็มาร่วมสมทบทุนในวันนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้บุญกุศลที่เราช่วยเพื่อนมนุษย์ในวันนี้นะครับ ส่งผลไปถึงทุกๆคนนะครับ ขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปในวันข้างหน้านะครับ ขอบคุณครับ
ครับ SINGTO นะครับ เริ่มต้นกันที่ราคาเดิมถูกป่ะครับนิว
ราคาเดิมแล้วกันครับผม
ดีไหมคะ เริ่มต้น 5,000 บาท
5,000 บาทครับ
5,000 บาทครับผมเอาละครับใครจะเป็นผู้ที่จะประมูลท่านแรกครับ 5,000 บาทครับ แฟนคลับ SINGTO ไปไหนครับ
ยกมือเลยยกมือเลย
มาแล้วครับผม 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทนะครับขอโทษนะครับ คุณอัชรา 5,000 บาทนะครับเสียงแบบอัชราจ่าย 5,000 ค่ะ ตกใจนะฮะหันมาขา 5,000 มาปุ๊บจ่ายปั๊บทันที 5,000 แล้วครับมีใครจะแข่งคุณอัชราครับ 5,000 บาทนะครับโอ้โหนี่ยอมเหรอเนี่ยแฟนคลับ SINGTO ยอมเหรอครับ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ยอมไหมฮะ
ภาพก็มีความหมายน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาทิตย์ก็ขึ้น
คือจะบอกว่าอันนี้นี่คือ SINGTO ฝนจนแขนกล้ามขึ้นเลยนะครับสีเทียนเลยนะ
ออกสีเดียวเหรอ
คิดดูแล้วกันสีแบบว่านะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ 7,000 คุณอะไรครับ
7,000 แล้วครับ
บอกชื่อมา คุณหลุย 7,000 ครับคุณหลุย 7,000 ครับทางด้านนู้น ใครครับชื่ออะไร คุณบี 9,000 ครับคุณบี 9,000 ครับคุณบี 9,000 โอเคค่อยช่วยหน่อยคุณบี 9,000 ครับตอนนี้กล้ามแขนนะครับของน้องเนี่ยล้าไปหมดแล้วนะครับเพราะว่ากดสีลงไปได้แค่
ใช่ครับ
9,000 เองเหรอครับ 10,000 บาทครับคุณอัชราสู้อยู่นะครับ 10,000 บาท
จะบอกว่า
ผมชอบหน้าคุณอัชรามาก
ทำไมคะ
พี่ครับจะบอกว่าสีเนี่ยหมดเป็นกับหมดเป็นแผงเลยครับผม
เห็นไหม
ใช่ครับ
หมดสีเป็นแผงเลย
ใช่ครับ
นี่
น้องสะดุดและทำร่วงครับ
ช่วยลงมาดูหน้าคุณอัชราหน่อย พี่อยู่ใกล้ๆเนี่ยพี่เสียวไส้อยู่เหมือนกัน ทางนี้ว่าไงครับ
ให้เท่าไหร่คะ
คุณบี 11,000 บาทครับ 11,000 บาทครับคุณบี 12,000 บาทครับทีมคุณอัชราครับ คุณอัชรารับผิดชอบเป็นคนเดียวก่อน
คุณอัชรา
ในฐานะที่หน้าแรงมากหันมาหน้าแรงมากชัดมากครับผม 14,000 ครับ
14,000แล้วนะคะสำหรับภาพของ SINGTO นะคะ
14,000 ครับ 14,000 บาทครับ 16,000 บาทครับ 16,000 บาทครับ คุณบีว่ายังไงครับ คุณบีว่ายังไงครับ 16,000 บาทครั้งที่หนึ่ง 16,000 บาทครั้งที่สอง ทางนี้เห็นเชียร์บอก 30,000 ไปเลยรับผิดชอบนะ แม่ลูกกัน
มากี่คนนะมากี่คนตรงนั้นมากี่คน
16,000 บาท เอาอีกหน่อยไหม 16,000 บาท ว่าไงครับ16444แจกเบอร์อะไรหรือเปล่าเนี่ย16444ตังทอนไม่มีอ่ะทางโน้นว่าไง 17,000 17,000 ครับ 17,000 บาทครั้งที่หนึ่ง 18,000 บาทครั้งที่หนึ่ง 18,000 บาทครั้งที่สอง
คุณอัชราพยักหน้าแล้วเท่าไหร่แล้วคะ อะไร
18,000 18,000 ผมเนี่ยต้องกระเด็นไปไกลๆนะฮะเพราะว่าหน้าคุณอัชราแรงมากเลย 18,000
เอา ไม่รู้ คุณอัชราจะพยักหน้าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นข้างๆเนี่ยบอกราคาขึ้นมาได้เลยนะคะ
ฮะ 18,000 บาทครั้งที่ 3ครับ
ค่ะ
เชิญคุณอัชรานะครับรับ
18,000 บาท เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญขึ้นมารับข้างบนเวทีเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ได้ร่วมกันทำบุญนะคะ
ขอบพระคุณครับ และเดี๋ยวเราจะรวบรวมยอดทั้งหมดนะครับในวันนี้นะครับที่เราจะ
กำลัง
ได้รับทราบกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราทำบุญร่วมกันเท่าไหร่ยังไง
แล้วก็ รายได้จากการที่ทุกท่านร่วมประมูลเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยเราไม่หักค่าใช้จ่าย
ถูกต้องครับผม
และจะนำเข้าทุนเกล้าถวายพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศนะคะ
ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องขอเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับ The Star ทุกๆท่านครับ
น่ารักมากทุกคนเลยค่ะ
และแน่นอนนะครับ น้องเดอะสตาร์ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะอีกสองท่านนะคะ
ขอบคุณน้องทั้งสองนะครับและบอกรุ้ว่าคราวหน้าอย่าวาดภาพให้น่ารักกว่าพี่วาด ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับแล้วก็อย่างที่คุณวราพันธ์ได้เรียนให้ทุกท่านทราบนะครับว่ารายได้ทั้งหมดไม่มีการหักค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะนำทุนเกล้าถวายนะครับ